เชิญคุณพรชัย มุ่งเจริญพรครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิก ผมพรชัย มุ่งเจริญพรสุรินทร์ครับ ดีใจครับที่ได้เข้ามาทำงานร่วมกับทุกท่าน แล้วก็โดนใจมากครับที่ก่อนเข้ามาพวกเราทุกท่าน ได้ถูกล็อกสเปคไว้ในการเข้ามาทำงาน ด้วยคุณสมบัติที่ว่าอะไรครับ เข้ามาโดยไม่หวังผลประโยชน์และผลกำไร แต่ครับท่านประธาน ผมกลับบ้านไป มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง มาถามผมสปช.คือสภาอะไร ผมก็ตอบเลยครับ คือสภาปฏิรูปแห่งชาติ ลงมายกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาบังคับใช้เป็นกฎหมาย แต่ชาวบ้านก็พูดสวนเลยครับ คิดว่าสภาทะแม่งทะแม่ง นี่เนี่ยครับท่านประธานครับ กุมบังเหียนนี่ให้แน่นนะครับ ครับ จากปัญหาบ้านเมืองที่เกิดขึ้น ก็ไม่ต่างอะไรกับเรือลำนะครับ ที่ชักที่ทอดสมออย่างที่ท่านอาจารย์เจิมศักดิ์เคยพูดไว้ เมื่อครั้งที่ไปเสวนาที่ศูนย์ราชการเมื่อครั้งเข้ามาใหม่ๆ หลายท่านคงจำได้ดี วันดีคืนดี เจอเจอปัญหามรสุมจะล่มไม่ล่มแล อย่างครั้งเช่นที่ผ่านมา แต่โชคดีครับ ที่พวกเราณที่นี้คนไทยทั้งประเทศทราบกันดีว่าบ้านเราเมืองเรา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านปกปักรักษาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพระสยามเทวาธิราชท่าน พระแก้วมรกตผีบ้านผีเมือง ลงความเห็นครับ แบบพวกเราลงนี่แหละครับ ส่งอัศวินม้าเขียว ลงมากู้เรือลำนี้ให้แล่นต่อไปได้ หลังจากนู้นแหละครับ ม้าเขียวก็ได้ส่งต่อให้พวกเราสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ จะเป็นม้าขาวหรือเปล่า หรือจะม้าขี้แตกครับท่านประธาน มันน่าคิดนะครับ แต่ถ้าถามผม มันม้าขาวไปครึ่งตัวแล้วครับ ไม่ต้องขาวจั่วหรอกครับให้มันหน้าเจี๊ยก็พอ สี่สิบกว่าปีครับ แห่งการรอคอยของประเทศที่กำลังพัฒนา เพื่อก้าวไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วเสียที มันเกิดอะไรขึ้นครับ ยี่สิบกรกฎาคมหนึ่งเก้าหกเก้าคริสต์ศักราชนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด เมื่อมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ พร้อมคณะ เหยียบจริงไม่จริงไม่ทราบไม่รู้จะโกงหรือโกหก แต่ต้องดูครับ เพราะให้หลังมาไม่เคยได้ยินข่าวมนุษย์ไปเหยียบอีกเลย ก็มีแต่ไปสำรวจ ให้หลังมามาเยือนประเทศไทยครับ และได้ไปยังจังหวัดสุรินทร์ของกับผม ผมจำได้ มาพร้อมคณะไม่พอได้เอาราหูมาด้วย พูดมันน่าขำครับ กลับไปไม่ยอมกลับราหูติดอกติดใจ ประเทศไทยน่าอยู่น่ากินน่าเที่ยวทรัพยากรพืชพันธุ์ธัญญาหารเกษตรกรรมอุดมสมบูรณ์ ไม่ยอมกลับ อมประเทศไทยตั้งแต่นั้นมา ผมคนไทยคนหนึ่งครับ ที่รักบ้านรักเมืองรักประเทศ วันนี้ถึงเวลาต้องพูดเพราะต้องการมาพูดเรื่องปากท้องของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ผมเคยในอดีตเคยทำงานการเมือง ผมเข้าใจครับพี่น้องเกษตรกรวันนี้เกิดอะไรขึ้น ผมมองถึงคำว่าประเทศที่พัฒนาแล้ว เขาจะประกอบด้วยอะไรครับ หลักสามบวกหนึ่งแล้วก็บวกอีกหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวนี้ ก็คืออะไรครับเศรษฐกิจการเมืองสังคม และการศึกษาและโลจิสติกครับ ประเทศที่เขาเจริญและพัฒนาแล้วที่ผมเรียนให้ทราบว่าจะประกอบด้วยหลักสามบวกหนึ่งบวกหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้ไอ้สามบวกหนึ่งบวกหนึ่งบ้านเรามันเกิดอะไรขึ้น สถาบันการเงินสื่อสารดาวเทียมภาษีอันดับหนึ่งในการจัดเก็บเพื่อมาพัฒนาบ้านพัฒนาเมือง ใช่แล้วครับเข้ามาถือครองแทบทั้งสิ้นแล้ว การเมือง ใครอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังความแตกแยกหรือเปล่า สังคมฆ่ากันยิงกันยุคกัมพูชาให้ทะเลาะกับไทยเกิดปัญหาต่างๆนานาอย่ามานะเมืองไทย เมืองเถื่อน ใครล่ะครับอยู่เบื้องหลังไหม การศึกษาดีนะครับท่านประยุทธ์ออกมาทุบแท็บเล็ตเสียก่อน ไม่งั้นจะเห็นว่าอนาคตนี่ลูกหลานไทยจะเป็นอย่างไร จะมีแต่ความจำไม่มีความคิด มันเยี่ยงอะไรครับ โลจิสติก นี่แหละครับคือหัวใจที่จะแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืน วันนี้บ้านเรานะครับทางบกทางน้ำอากาศ สำเร็จทางเดียวครับ ก็คือทางอากาศกว่าจะสำเร็จได้ตั้งแต่ยุคจอมพลถนอมท่านนั่นแหละ สี่สิบกว่าปีเหมือนกัน ทางบก พอจะดีหน่อย ก็เกิดปัญหา ดีนะครับ รัฐบาลชุดนี้มาต่อยอด พอต่อยอดก็เกิดเรื่องต่างๆนานา จากต่างบ้านต่างเมืองลงมา สำคัญที่สุดในโอกาสหน้าทางน้ำนี่นะครับ เดี๋ยวถึงวันที่พูดเกี่ยวกับเรื่องโลจิสติกผมจะขึ้นมาพูดต่อ วันนี้ผมเองในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่อยากเห็นพี่น้องเกษตรกร ปากท้องที่ลำบากยากจนอยู่โดยเฉพาะผมเกิดกับชาวนาเช่นเดียวกันพ่อแม่ก็ทำนา เข้าใจครับว่าหัวใจปัจจัยสำคัญ ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ถูกต่างชาติลงมาครอบงำหมด ทำให้ย้อนยุคไปถึงสมัยสมเด็จนารายณ์ท่านครับ กับประโยคประโยคหนึ่งมันน่าคิดเหลือเกิน เมื่อพี่น้องผองเพื่อนหันมาฆ่าฟันกัน ต่างด้าวจึงเข้ามามีอิทธิพล คนโง่หลงคำยกยอ คนมีความรู้รู้หลบเป็นปีก ไพร่ฟ้าแตกแยกมันก็กล่าว ประวัติศาสตร์ในอดีตในยุคเกือบสิ้นชาติจะไม่มีค่าเลยหรือไร ยายเจ็บไม่จำท่านประธานครับ ต่างด้าวเข้ามาอิทธิพล มนุษย์ต่างดาวได้ยินแต่ชื่อ ว่าน่ากลัว ไอ้มนุษย์ต่างดาวนี่อ่ะ มันใส่สูทมาปล้นบ้านเราแท้ๆเรามัวแต่ไปกลัวเรื่องแรงงานต่างด้าวเขาหนีร้อนมันพึ่งเย็นครับ คนจนครับ ไอ้มนุษย์ต่างด้าวนี่หนีเย็นมากินเย็น ผูกขาด ทรัพยากรของบ้านเรา แทบทุกปีครับ ถูกเขากำกับ นายหน้าบวกค่าขนส่ง พ่อค้าคนกลางเริ่มเมื่อไหร่พี่น้องชาวนาผม จะลืมตาอ้าปากได้ครับ วันนี้ผมถึงเข้าใจครับว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ถึงวันโลจิสติกผมจะขึ้นมาพูดต่อ ผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าวันนี้เมื่อต่างด้าวมนุษย์ต่างด้าวนะครับเข้ามามีอิทธิพล ไพร่ฟ้าแตกแยกเป็นก๊กเหล่าเกิดจากใครแล้วครับอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังหรือเปล่า วันนี้เราคนไทยนะครับ ผมพูดทีไรเลือดไทยผมเกิดร้อยตลอด เจาะเลือดมาเหมือนกัน วันนี้ได้ระบายความรู้สึกที่อัดอั้นมาหลายปีหลายหลายสิบปีเลยล่ะครับ ตั้งแต่พี่น้องเราต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดปัญหาทางการเมือง ใครล่ะครับอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังไหม โอกาสหน้าผมจะพูดเรื่องโลจิสติกผมถึงว่าคิดว่าเวลานั้นแหละครับจะถึงจุดจุดหนึ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกร ซึ่งวันนี้ท่านนายกได้เปลี่ยนชื่อจากเขาลากหญ้าว่าเป็นคิดถึง ผมอยู่บ้านผมเรียกลากหญ้าผมใจจะขาด หญ้าก็ต่ำแล้วครับ เรียกคิดถึงผมดีใจมาก ไม่มีใครอยากเกิดมาเป็นคนลำบากยากจนหรอกครับ ผมสะท้อนความรู้สึกตรงนี้มาก วันนี้ได้พูดถึงเรื่องปฏิรูปทางการเกษตร ต่อไปปฏิรูปทางโลจิสติกนี่แหละครับมันต้องควบคู่กัน เพราะที่ผมเรียนให้ทราบว่าปัจจัยสำคัญของราคาสินค้าอยู่ที่ค่าขนส่งครับ มุมมองหนึ่งที่ผมมองไว้ตลอดวันนี้มันเหมือนมีสัญญาณบอกครับ โดยเฉพาะพี่ยุ่นเรา มองเห็นว่าโลจิสติกบ้านเรานี่จะเปลี่ยนจากรถเป็นราง อัดรถลงมาขาย รถคันแรกหนึ่งแสนบาทวันนี้คลอดออกมาแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นครับ รถลาติดเต็มไปหมด นี่แหละครับวิสัยทัศน์ของพ่อค้า คนไทยเรามีอาชีพอะไรครับ รับราชการกับเกษตรกรเกษตรกรรม พอเราจะผันตัวมาค้าขายบ้าง มันเกิดอะไรขึ้น ผมเป็นห่วงลูกหลานในอนาคต ครับก็ได้ใช้มาเวลามาพอสมควรต้องกราบขออภัยด้วยครับโอกาสหน้าจะขึ้นมาพูดเกี่ยวเรื่องโลจิสติกที่ผมเรียนให้ทราบครับขอบคุณมากครับ
ครับเดี๋ยวตอนโลจิสติกจะเชิญก่อนเลย